สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูแนนกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับเรื่อง สัตว์ประจำชาติอาเซียนค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนนะคะสามารถบอกและอธิบายลักษณะของสัตว์ประจำชาติของประเทศในสมาชิกกลุ่มอาเซียนได้ค่ะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี หรือ ASEAN Economic Community เป็นการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศ ประกอบด้วย ไทย พม่า ลาว เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา และบรูไน เพื่อให้ประชาชนของประเทศสมาชิกมีการค้าขายระหว่างกันมากขึ้น มีการไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก และมีศักยภาพในการแข่งขันกับโลกภายนอกได้ค่ะ สัตว์ประจำชาติอาเซียน ประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศนะคะ มีการกำหนดสัตว์ประจำชาติทั้ง สิบ ประเทศขึ้น สัตว์ประจำชาติของบางประเทศก็เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว สัตว์ประจำชาติบางประเทศก็เป็นสัตว์ที่พบเจอได้ง่ายในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเราควรศึกษาสัตว์ประจำชาติอาเซียนเอาไว้นะคะ ดังนั้น สัตว์ประจำชาติอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ประเทศไทย ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศไทย ช้างถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เนื่องจากคนไทยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับช้างมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และครั้งหนึ่ง บนธงชาติไทยก็เคยมีรูปช้างปรากฏอยู่บนพื้นธงสีแดงด้วย ต่อมาประเทศพม่า เสือโคร่งเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศพม่า เสือโคร่งพบมากในป่าของประเทศพม่า แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศพม่าได้เป็นอย่างดี เสือโคร่งจึงถูกรับเลือกเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศพม่าค่ะ ไปต่อกันนะคะ ประเทศอินโดนีเซีย มังกรโคโมโด เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย มังกรโคโมโด เป็นสัตว์โบราณ ตระกูลตัวเงินตัวทองชนิดหนึ่ง มีขนาดใหญ่มาก เมื่อเทียบกับสัตว์ในตระกูลเดียวกัน พบได้เฉพาะในประเทศอินโดนีเซีย บริเวณเกาะโคโมโด และสามารถพบเห็นได้เพียงแห่งเดียวในโลกในประเทศอินโดนีเซียเท่านั้น มังกรโคโมโดจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติอินโดนีเซียค่ะ ต่อไปประเทศลาว ช้างอินเดียเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศลาว ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติเช่นเดียวกับประเทศไทย ประเทศลาวมีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่โบราณ เช่นเดียวกับไทย ช้างจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของลาวค่ะ ต่อไปนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ กระบือหรือควายเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ ควายหรือกระบือนั้นในประเทศฟิลิปปินส์ถูกนำมาใช้แรงงานในด้านเกษตรกรรมและด้านการชักลากของหนัก ดังนั้นคนฟิลิปปินส์จึงมีความผูกพันกับควายหรือกระบือเป็นอย่างมาก ควายหรือกระบือจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อไปนะคะ ประเทศบรูไนนะคะ เสือโคร่งเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไน สามารถพบเสือโคร่งสายพันธุ์เอเชียจำนวนมากได้ที่ประเทศบรูไนค่ะ เสือโคร่งจึงได้ถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนในที่สุด ถัดไปค่ะ ประเทศมาเลเซีย เสือโคร่งมาลายูเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซีย เสือโคร่งมาลายูเป็นสัตว์ตระกูลเสือโคร่งที่มีลักษณะเฉพาะ มีขนาดใหญ่ และมีความแข็งแรงมาก พบมากทางภาคกลางของประเทศมาเลเซีย และยังปรากฏอยู่ในตราสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียด้วย เสือโคร่งมาลายูจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซียค่ะ ประเทศกัมพูชา กูปรีหรือโคไพร เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชา ปัจจุบันกูปรีอยู่ในสถานะสูญพันธุ์ โดยไม่มีรายงานการพบกูปรีในป่าธรรมชาติมานานหลายสิบปีแล้ว แต่นักอนุรักษ์ส่วนใหญ่เชื่อว่าจะยังสามารถพบกูปรีได้ตามป่าชายแดนประเทศไทยและกัมพูชา กูปรีจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชาค่ะ ประเทศเวียดนาม กระบือเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศเวียดนาม วิถีชีวิตของคนเวียดนามผูกพันกับควายมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น ชาวเวียดนามนิยมใช้ควายในการไถนา สามารถพบเห็นควายได้ทั่วไปในประเทศเวียดนาม ควายหรือกระบือจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศเวียดนามค่ะ และประเทศสิงคโปร์ สิงโตเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เดิมมีชื่อว่าเมืองสิงหปุระ ซึ่งหมายถึงเมืองแห่งสิงโต แต่ไม่มีรายงานการพบสิงโตอยู่ตามธรรมชาติในประเทศสิงคโปร์เลย เนื่องจากเป็นประเทศไม่มีป่าไม้ หรือทุ่งหญ้า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสิงโต มีแต่เรื่องเล่าที่ว่ามีผู้เคยพบเห็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายสิงโตอยู่บนดินแดนแห่งนี้เท่านั้น แต่กระนั้นสิงโตก็ยังได้รับเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ค่ะ นี่ก็เป็นสัตว์ประจำชาติอาเซียน สิบ ประเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของวันนี้กันค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดเรื่องสัตว์ประจำชาติอาเซียน โดยให้นักเรียนบอกชื่อสัตว์ประจำชาติมาสิบประเทศ จากที่ครูอธิบายชื่อสัตว์ประจำชาติไปนะคะ ให้นักเรียนมาตอบชื่อสัตว์ประจำชาติ สิบ ข้อ หนึ่ง ประเทศมาเลเซีย สอง ประเทศสิงคโปร์ สาม ประเทศลาว สี่ ประเทศกัมพูชา ห้า ประเทศไทย หก ประเทศพม่า เจ็ด ประเทศอินโดนีเซีย แปด ประเทศเวียดนาม เก้า ประเทศบรูไน และ สิบ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ จากนั้นเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นมาให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว ถ่ายรูป ส่งงานในอัลบั้ม ส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมานะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ